ประวัติเหรียญพระสามอรหันต์รุ่นนำฤกษ์ ด้านหนึ่งจะเป็นพระสังกัจจายน์ พระเสวลี พระอุปคุต อีกด้านจะเป็นตราวัดต้นต้อง พร้อมพิมพ์นำฤกษ์ที่ด้านล่างเหรียญ ปลุกเสกโดย พระครูประภัสธรรมรังสี ครูบาจันตะรังสี เจ้าอาวาสวัดหูเตา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ปลุกเสกเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2566 ณ วัดต้นต้อง ตำบลพิชัย อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง เนื่องในโอกาสถวายพระเนตรพระสิงห์หนึ่ง พุทธคุณช่วยเสริมเรื่องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง มีคนนับหน้าถือตามากขึ้น พุทธคุณรอบด้าน มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทำอะไรนำตลอด นำฤกษ์นำชัยเป็นผู้นำ นำทุกๆคน นำดวงนำชีวิตไปสู่ทิศทางที่ดียิ่งขึ้น รายละเอียด เหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นนำฤกษ์ จัดสร้างเพียง 999 เหรียญเท่านั้น บนเหรียญจะมีคำว่านำฤกษ์ สร้างก่อนเหรียญรุ่นที่หนึ่ง มีพระศิวลี พระสังกัจจายน์ และพระอุปคุต ส่วนอีกด้านหนึ่ง เป็นตราวัดต้นต้อง ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง พร้อมหมายเลขกำกับ 1 ถึง 999 และในวาระนั้นได้ถวายพระเนตรแด่พระพุทธสิงห์หนึ่ง รุ่นนี้ผู้ที่ได้ครอบครองมีเฉพาะลูกศิษย์วัดต้นต้องและผู้ใหญ่เท่านั้น ปัจจุบันไม่มีให้บูชาเพิ่มแล้ว ต่อไปจะหายากและราคาแพง รุ่นนี้หมดจากวัดอย่างรวดเร็ว เพียงระยะเวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ผู้ที่ได้ครอบครองแล้วหวงแหนมาก